สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่า มื้อนี้สิพาไปหยอดน้ำกรด หลังจากแกะขี้ยางมื้อวาน มื้อคืนก็กรีดมีดแรก ไปพี่น้อง อุปกรณ์ครบ ไปพ้อกันอยู่สวน ย่างไปคราวเดียวหนึ่งดอก ฮอดแล้วพี่น้อง มาหยอดน้ำกรดกัน 9 โมงแล้ว มีดแรกพี่น้อง เบิ่งออกดีบ่ พี้ มีดแรก มีดแรก มื้อวานแกะไปแล้ว ขายไปแล้ว มื้อคืนก็กรีดสองแปลง บ่ได้กรีดหมด กรีดแค่สองแปลง แกะมื้อวานขายได้โลละ 28 บาท ยางกำลังขึ้น ใส่หลายๆ จักหน่อย ใส่หน่อยมันจะบ่แข็ง มันยังน้อยอยู่เลยยางแหม กรีดยางหว่างตี 5 พี่น้อง กรีดยางตอนตี 5 ต้นใดออกดีก็บ่ทันได้เซาย่อยเด้ นี่ต้นนี้ออกน้อยเดียวนี่ มันก็ออกดีเป็นบางต้นแหละเนาะ ออกดีซุต้นก็เป็นไปบ่ได้ นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ต้นนี้ น้อยเดียวหนึ่ง มันสูงกว่าเนาะ เห็นบ่ พี้ น้อยเดียวหนึ่ง ก็สิบ่ได้ว่าสิถ่ายให้เบิ่งจนตลอดดอก เดี๋ยวถ่ายไปแล้วสิกดหยุดไว้ก่อน ซั้นแบตสิหมด ถ่ายแล้วก็กดหยุด กด โอ้ย น้ำยางหยดใส่โทรศัพท์ โอ้ย พาเบิ่งบรรยากาศหยอดน้ำกรด สี่มีดก็ได้ขายอีกแล้วพี่น้อง แกะมื้อวานนี่ได้แปลงละสี่มีด มีสี่แปลง แปลงละสี่มีด แกะมื้อวานก็ได้ตัน ตันบ่ฮอด 100 โลดอก ตัน 55 โล เบิ่งต้นนี่ บ่ออกพอหน่อย เปิดใหม่ เบิ่งต้นนี้เบิ่ง ต้นนี้เป็นจั่งซี้ซุมื้อเลยนี่ เห็นบ่ มันคือเป็นจั่งซี้พุ้น แตกลงข้างล่างพุ้น มันคือบ่ลงมาทางพี้นี่ นี่ เห็นบ่ ซุมื้อ มันเป็นอีหยังนี่ บ่อนเขาให้ลงบ่ลงเด้ แตกลงมานี่ซุมื้อซุมื้อเลยนี่ ยางออกดีก็ล้นตั๊วเนาะ เว้าคือนี่ ออกดีแปลงนี่ 251 แปลงเทิงนั่น 600 เห็นน้ำยางออกดีๆ จั่งซี้ก็มีแฮงเด้คนกรีด โอ้ย เบิ่งต้นนี้เบิ่ง ล้นถิ่ม ต้องถ่ายมาใส่นี่ก่อน มันบ่ทันเซาย้อย มันบ่ทันเซาย้อย ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนก่อน อันนี้ก็ 4 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย คราวเดียว หยอดบ่ทันได้พอครึ่งร่อง 4 นาทีแล้ว เดี๋ยวกดหยุดไว้ก่อน ถ้าเบิ่งเลาะสิแล้ว จั่งถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกิน ได้ครึ่งแปลงแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่แหละชีวิตคนกรีดยางพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อจักสิถ่ายหยังให้เบิ่ง เบิ่งป่ายางก็อย่าเบื่อเด้อ จั่งใดก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซ่อยเบิ่งให้จบแหน่ จักหน่อย ซ่อยกดติดตามให้แหน่ พอได้มีกำลังใจลงคลิปต่อไปให้เบิ่ง บ่มีสาระอิหยังดอก ก็ถ่ายแบบชีวิตคนกรีดยางแต่ละมื้อนี่ล่ะ บ่ได้มีสาระ บ่ได้มีอิหยังสิให้เบิ่งปานใดดอก แต่ละมื้อหนึ่งนี่ก็จักสิเฮ็ดอิหยัง อยู่แต่ในป่ายาง อยู่แต่ในป่ายาง วันๆ หนึ่งก็ถ่ายแต่ป่ายาง ย้านพี่น้องสิเบื่อเด้อ แต่ก็อย่าเบื่อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ คนที่เข้ามาติดตามก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดเข้ามาติดตาม ผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์ก็เข้าไปติดตามคืนอยู่ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ ผู้ใดบ่เข้ามาคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยัง ก็ขอให้เบิ่งแหน่จักหน่อย ก็มีแฮงแล้ว คนเฮ็ดนั่น เห็นเขาเฮ็ด ก็อยากเฮ็ด อยากได้คือเขา ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง ลงคลิปได้อยู่ประมาณจักคลิป จำบ่ได้ พี่น้อง ตอนนี้ก็เร็วๆ แหน่ เด็กน้อย หยอดน้ำกรด ฟ้าว บ่ได้เก็บขี้ยางใส่เด้นี่ คือหยอดช้าแท้ บ่คุ้มค่าแรงเลย 200 เด้นี่ ปิดหน้ายางปีนี้ก็ ปีหน้าก็ไปหากรีดอยู่แถวบ้านแหละพี่น้องเอ้ย แถวบ้านเฮาดีกว่า สิอดสิอยากปานใดก็อยู่บ้านเฮาดีกว่า กรีดอยู่นี่อันตรายรอบด้าน จักมื้อใดเฮาสิพ้อ จักมื้อใดเฮาสิดวงบ่ดี ก็บ่รู้คือกันเนาะ ชีวิตคนเฮา กรีดอยู่นี่ก็ย้านทุกสิ่งทุกอย่าง ย้านช้างก็ย้านพี่น้อง ย้านเทิงขโมย แต่เว้าพื้นขโมยอยู่หม่องใดก็มี แต่ก็บ่เคยเห็นนะ แต่ก็บ่เคยถืกลักกรีดอยู่บ้าน กรีดอยู่นี่ล่ะ ถืกลักนี่ ล็อกนี่ล่ะ ลักหมดทุกร่องเลย ทุกร่อง แต่มันเอาครึ่งหนึ่งพี่น้อง มันเอาครึ่งหนึ่งทุกร่อง 17 ร่อง มันเอาไปหมดเลย คิดเบิ่งคนกรีดน่ะ สิส่ำใด สิแกะขี้ยางแล้วเด้พี่น้อง กรีดสิแกะแล้ว พอกรีดอีกมีดหนึ่งสิแกะนะ หายก่อน หายไปครึ่งหนึ่งเลย พออยากเซากรีดน่ะ ปีกาย บ่แม่นปีนี้ พออยากเซากรีดเลยล่ะ ถ้าบ่เป็นหนี้เพิ่นนี่ โอ้ย เซากรีดไปแล้วยาง อันนี้ก็สิแล้วหนี้เพิ่นแล้วล่ะ เบิกเงินเพิ่นไปก่อนไง เพิ่นให้เบิกเงิน ธุระหลายอย่าง แบบจำเป็นหลายอย่าง ก็ต้องเอาเงินเพิ่นไปใช้ก่อน <coughs> ปีหน้ากลับไปกรีดอยู่บ้านแล้ว บุรีรัมย์ กลับบุรีรัมย์แล้วพี่น้อง ปีนี้กรีดอยู่ฉะเชิงเทรา สนามชัยเขต ก็ฮู้อยู่ตั๊วแถวนี้ ช้างหลาย พื้นที่แถวนี้ ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนหยอดน้ำกรดแล้ว คือสิบ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย คลิปมันยาวแล้ว 10 นาทีแล้วแหม เฮาลงคลิปยาวมันก็ลงโหลดยาก กว่าสิลงแล้วแหม โทรศัพท์มันช้านำพี่น้อง ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้เด้อพี่น้อง ถ่ายยาวหลายก็ย้านพี่น้องรำคาญเนาะ ถ่ายเทื่อละ 2 นาที 3 นาทีก็พอแล้วเนาะ พอให้เขาว่าได้ลงให้เบิ่ง นี่ปีกาย ปีกายช้างย่างมาทางพี้ล่ะพี่น้อง น่าสิเป็น 10 โตพุ้นล่ะ ย่างเข้ามาทางพี้ล่ะ ย่างเข้ามาทางพี้ ไปทางพี้ นี่ ไปนำทางนี่ล่ะนี่ ถอนมันเป็นแถว ปีกายเด้ บ่แม่นปีนี้ แต่ปีนี้บ่เห็น บ่ทันเห็นมาเป็นฝูง เป็นแบบ เป็นหลายๆ โต ปีกายนี่มา มามื้อที่คนขโมยขี้ยางแหม บ่ฮู้ว่าคนขโมยก่อน หรือช้างมาก่อน มื้อนั่นล่ะ มื้อเดียวกันนั่นล่ะ มื้อที่ยางหายนั่นล่ะ ช้างมามื้อนั่นล่ะ ฮอยคนขโมยก็ มันลากถุงปุ๋ยเลยเด้ เก็บเลย ฮอยลากถุงปุ๋ยสู่ร่องเลย มันบ่เอาไปสอดร่อง มันเอาเคิ่ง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 สู่ร่องเลยเนี่ย 17 ร่องเนี่ย ยางแปลงนี่นะ มันสองแปลงเนาะ สองแปลง แปลงน้อยกับแปลงยาวกับแปลงสั้น สองแปลงนี่ถ้ามันออกดีๆ มันสิได้อยู่ละมั้ง 500 โล 400 โล 500 โล มันเอาไปครึ่งหนึ่งอะ เฮ็ดบาปคนกรีดยาง ยังว่า โอ้ อยากเห็นหน้าคนขโมยนี่ บ่มีงานเฮ็ดบ่ บ่มีงานเฮ็ดนี่สิให้มากรีดนำนี่ อยากได้นี่ อยากได้ยางนี่ เฮ็ดบาปคนกรีดยางอีหลี เอาล่ะ เว้ายาวก็ยาวพี่น้องเอ้ย ขอจบไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า